คน นะคุณสยันนะคุณสยันเนี่ยก็เชี่ยวชาญเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆทำงานทุ่มเทไว้เยอะนะต้องยกย่องอีกท่านหนึ่งทำงานร่วมกันนะครับ เกิดเป็นคนสองเป็นคนไทย สามเป็นเจ้าของที่เป็นคนไทยที่ใช้คำว่าเป็นเจ้าของ ผมใช้คำว่าสุวรรณปัตตภี คำนี้คำที่มีความหมายลึกซึ้งครับ สุวรรณปัตตภีแผ่นดินไทย แผ่นดินไทยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองครับเราเป็นเจ้าของร่วมกัน ตรงนี้ ความโชคดีในประการที่สี่คือโชคดีที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงห่วงใย ประสบนิกรที่สุดมากที่สุด ไม่มีชาติไหนประเทศไหน ที่จะโชคดีเท่ากับคนไทยเราเป็นเจ้าของพื้นที่ที่อยู่ในพิกัดอยู่ในเตลิจูดที่บอกว่าชาวต่างชาติเขาอิจฉามากนะครับเขาบอกว่าพื้นที่ประเทศไทยตอนนี้มันคงไม่มากเท่าไหร่ฝาทองเล่มนี้เล่มไม่ใหญ่นักเท่าไหร่ แต่อุดมด้วยโภคทรัพย์มากมายหลายประการ ระยองของเราเป็นเมืองเล็กๆจังหวัดเล็กๆแปดอำเภอแต่เรามีสิ่งที่นะฮะเป็น จี ดี พี เป็นอะไรที่เป็นระดับหนึ่งๆของต้นๆของประเทศไทยนี่คือความโชคดีของเราในส่วนนี้และทุกท่านครับวันนี้ผมเห็นพลังว่าจะมารวมพลรวมคนรวมใจตรงนี้ นะฮะผมว่ามันยากพอสมควร หลายท่าน นะครับที่เป็นผู้สูงวัยทำไมถึงบอกว่าผู้สูงวัยเล่นดนตรีได้ดีที่สุด เหมาะสมที่สุดไพเราะที่สุดคือเล่นอังกะลุงทำไมทราบไหมฮะ ผู้สูงวัยวันนี้ท่านใดอายุแปดสิบปีขึ้นไปยกมือครับ แปดสิบปีขึ้นไปแปดสิบเลยแม่ แปดสิบ แปดสิบปียังแข็งแรงไหมครับแม่ขับรถได้ไหม อาหารทานได้ไหมครับกี่มื้อฮะห้า ครับท่านยังแข็งแรงอยู่นะฮะแล้วก็จะเป็นร่มโพร่มไทรเขาบอกว่าเป็นร่มโพ ร่มไทร เป็นร่มโพใบใหญ่ เป็นร่มไทรใบหนาที่จะปกปักรักษาดูแลลูกหลานของเราที่เป็นอัญมณีนะฮะที่สำคัญได้สืบต่อตรงนี้ตลอดไปนะฮะและผมเชื่อมั่นว่านะครับวันนี้เป็นความสุขอีกครั้งหนึ่งเห็นรอยยิ้มเห็นท่านนะครับลืมไปว่าทำไมถึงเล่นอังกะลุง คนผู้สูงวัยเล่นอังกะลุงดีที่สุดไพเราะที่สุดเพราะอะไรทราบไหมครับแค่ยกอังกะลุงขึ้นมาเนี่ยนะยกขึ้นมาเฉยๆไม่ต้องสั้นมันสั้นแล้วนะ นายกดูนายกไอ้ยกอังกะลุงยังไม่สั้นนะนะ ไอ้ท่านตัวดูนี่ยังไม่ตั้งใจที่จะถ่ายสั้นแต่ยกขึ้นมาปั๊บเป็นไงฮะ สั่นดิ๊ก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  ครับขอบคุณนะโอเคดีกว่านะเอาแต่เห็นรอยยิ้มกันสบายใจนะฮะทุกท่านครับก็คงได้เห็นการแต่งกายวันนี้ต้องขอชื่นชมครับน่ารัก แล้วก็สมพระเกียรติ ที่ เรา มอบให้กับพระองค์ท่าน สมเด็จพระเทพนั้นความหมายคือกำเนิดอันเป็นที่รักยิ่งและทรงคุณค่ายิ่งของแผ่นดินสองประการนี้ครับผมพูดไปผมขนลุกเลยนะ มันตื้นตัน เป็นพระผู้กำเนิดขึ้นด้วยความรัก ของเราทุกคน และมีคุณค่ายิ่งของแผ่นดินท่านเป็น วิสิตศิลปิน มีพระอานุภาพปรีชาสามารถในด้านดนตรีอย่างแท้จริง เป็นเพชรเม็ดงามเหมือนกับอาคารหลังนี้ครับที่ชื่อว่าเพชรเป็นเพชรที่ส่องประกายตลอดผมกล่าวสุดท้ายนิดหนึ่งว่า ท่านเปิดชมนะครับชมอะไรครับข่าวในพระดำรัสจะเห็นพระราชกิจของพระองค์ท่านมากมายเหลือเกิน ทรงเดินปัจจุบันนี้เดินกันไม่ร้อยวัน แต่ท่านทำให้เพื่อเราทุกคนได้อยู่ดีมีสุขขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอบคุณท่านบุญรอดนะครับ อาจารย์ที่บุญรอดนะครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดระยองนะครับในโอกาสนี้นะครับท่านนายกทวีปนะครับได้ มอบเงินนะครับเป็นทุนให้กับพวกเรา ให้ครับ ห้าพันบาทครับผมเลยให้ท่านนายกทวีปแสงกระจ่างครับ ท่าน ให้ความอนุเคราะห์ให้พวกเรานะครับก็เราทำกันเองงานนี้ก็ไม่ได้มีนายกถามถามว่ามีได้งบจากไหน <laughs> บอกว่าไม่ได้มีงบจากไหนจากพวกเราตนเองก็หารกันนะครับนะครับก็คุยกันไว้แต่แรกแล้วว่าเราหารกันนะครับก็ท่านนายก